ใครมันกิน ASMR เสียงดังขนาดนั้นวะนั่น Roblox ครับ map ลืมชื่อแล้ว
ไข่จ้าซึ่งในคุณค่าแสนนาน นิยมกินกันทุกบ้าน
มันเป็นยังไงวะแมปนี้นะ เฮ้ยมันไปหลบอะไรในตู้วะนั่นนะอะไรวะนั่น เฮ้ยยืนดูอะไรร้อนเฮ้ยไข่กูเห็นไข่ใช่ไหมแต่มันไอไข่ของแท้ไอไข่จริงๆดูมันเดินเดินแบบย่องยังย่องยังเอา อยู่ด้วยเพื่อนเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเดินมันวิ่งเร็วซะด้วยเฮ้ยมึงแบ่งตู้ให้กูด้วยสิเฮ้ยโอ้ย กูโดนไข่ตอกแทนที่กูจะได้ตอกไข่กูโดนไข่ตอกนี่ ไข่นอนจังหวะนี้แหละฉวยโอกาสตอกมาเลย เอาเลยเพื่อนผัดกันตอกพอกกันตัด ไข่เพื่อนเพื่อนไข่มาไข่มาเยอะเว้ยโอ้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 โดนไข่ตอกจนได้โอ้โหสภาพกูโดนไข่ตอกแหกเลยแม่งอะไรวะเนี่ยทำอะไรกูตอกไข่ได้ไหมนะ ตอกไข่ตอกไข่ตอกโอ้โอ้โอ้ขอโทษจ้ะไม่ตอกแล้วจ้ะ อุ้ยไข่ไข่ โอ้โอ้ไข่ไข่ตอกปิดปิดปิด ปิดประตูกันไข่ตอกไข่ยังตอกต่อไปกูเลยต้องจำใจให้มันตอกตอกสกูบั้นท้ายร้าวแล้วมั้งเนี่ยร้าวเหมือนกับไข่ที่โดนตอกเพราะเรานั้นโดนไข่ตอก SCP-529 Object Class Safe แมวแมวอะไรนะ SCP กินเต้าหู้ด้วย อะไรกูตกใจหมดเลยไอ้เบคอนไอ้สัตว์โอ้โหขาลงไปไหนนะฮะโอ้โหเฮ้ยด้วนมาเชียวเฮ้ยโอ้โหต่างคนต่างด้วนแล้วกูด้วนด้วยไหมเนี่ยโหด้วนแล้วยังเดินได้อีกความสามารถมากจริงๆเลย อะไรมันทำอะไรดำมึงทำอะไรไอ้ดำไอ้เหลืองอย่างกูสงสัยมึงนะไอ้ดำ อะไรวะเนี่ย โอ้พยาบาล กูทำอะไรกับตัวเองเมื่อกี้เก็บไว้เก็บไว้ใช้นะฮะเก็บไว้ยามฉุกเฉินฮะเวลาโดนตอกเนี่ยก็จะได้รักษาทวารได้อย่างรวดเร็วฉับพลันนะฮะ เฮ้ยเพื่อนมึงหยิบไข่ไม่ได้เลยเฮ้ยหยิบไข่ไปทำอะไรไปตอกไข่นู้นตอกไข่ฮะตอกไข่ ทำอะไรเฮ้ย โอ้ โอ้ย เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยโอ้ยกูโดนตอกโอ้ย ไอ้โลดแม่งไอ้สัตว์หัวจะกับไข่ ยิงมันสุดยอดสุดยอดยิงไข่ยิงไข่โอ้โหไข่ดิ้นกระเดวเกิดมาเพิ่งเคยเห็นไข่ดิ้นโอ้โหมันดิ้นอะไรขนาดนั้นวะนั่นโอ้โหนี่คือเตียงของคนที่ได้ รับการบาดเจ็บจากการโดนไข่ตอกนะฮะ โอ้โห เห็นแล้วเสียวทวารเลย มีไข่มีไข่ให้นี่คือห้องอะไรห้องใส่ไข่เหรอโอ้ห้องพิเศษใส่ไข่หรือเปล่าเนี่ยเราสามารถยัดไข่เข้าไปได้ไหม หุยหุยห้องใส่ไข่จริงๆด้วย หุย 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 ห้องตอกไข่นะฮะโอ้โหไข่หายไปเลยโอ้โหดูเนาะเดี๋ยวดิ้นกระเดว เออ โอ้ เออ โอ้ จมดินเลยโอ้โหโอ้ยทำอะไรตอกไข่หรือไงเนี่ยโอ้โหตอกไข่ดีดีเยี่ยมเยี่ยมตอกไข่ตอกไข่กลายเป็นไข่เค็มเลยนะฟังอย่างเงี้ยออกมาเป็นไข่เค็มเลย อุ้ยโอ้โหไข่ โอ้โหไข่นอน นิ้วนี่ซี่แกแดเลย อุ้ยยังไม่ตายอีก เฮ้ยได้ปืนนะฮะได้ปืนแล้วเอา โอ้ ไอเฮียแม่งกูด้วนนี่ว่ะแม่งถึงว่าถือปืนไม่มีผลที่แท้กูด้วนไปแล้วนี่เองพิษบาดแผลจากการโดนไข่ตอกมึงมาเลยไอ้ไข่กูจะยิงมึงให้ไข่แดงเนี่ยทะลักออกมาเลย มันไม่แตกสักทีเว้ยไอ้ไข่ฟองนี่ มีทั้งไข่เล็กไข่ใหญ่มีทั้ง ไซส์0ไซส์1โอ้โหมันกินแขนกูไปแล้วโอ้พระเจ้าช่วยโอ้ไม่โอ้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 โหเฮียกูกระเด็นอย่างอเด็จอนาถกระเด็นแบบไอ้ด้วน
ขึ้นชื่อว่าไข่ เป็นอาหารหลักของคนทุกๆคน กินกันตั้งแต่ประธานาธิบดีจนกระทั่งถึงคนขับรถ ต่อให้ท่านอมโบสถ์มาแถมศาลาหนึ่งหลัง เราก็ไม่เชื่อ ว่าท่านไม่เคยกินไข่ แล้วท่านรู้หรือเปล่า ว่าไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกัน